สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาสดใสค่ะนะคะ วันนี้วันอะไรวันสีชมพูนะคะหน้าตาสดใสเชียว นะแต่ว่าวันนี้ตื่นสายนะคะ เพราะว่า ไม่สบายคอค่ะนะเนื่องจากว่าเจ็บคอ นะเจ็บคอแล้วก็ กินยานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ายานั้นทำให้เรา หลับนะคะทำให้เราหลับนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นช้า ไม่รู้แอดมินน้อยไปยังเนาะ มิน มิน อ้าวมินน้อยน่าจะไปโรงเรียนแล้วแหละ อ่ะพอฟื้นก็กลับมาแล้วนะคะ อ่ะพอฟื้นก็น่าจะมาจาก เอ่อไปกกอกเนาะนะคะ แสงแดดจ้าเลยวันนี้นะคะ <coughs> อาจจะรู้สึกว่า เอ่อ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยนะคะทุกคน <coughs> เพราะว่ามันมีเสลดด้วยนะ อ่ะเขาเรียกว่าไม่สบายคอนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะก็เลย เขาเรียกว่าตื่นช้านิดนึง วันนี้ก็ เห็นมีข่าวดีนะว่ามีงานรำตอนเย็นด้วยนะคะ อ่ายี่สิบเก้านางรำนะแล้วก็มี เอ่อเจ้าภาพนะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลี้ยงเอ่อน้ำแข็งไอ้เนี่ยอะไรนะกาแฟนะคะ อ่ะกาแฟเขาเรียกว่าเหมากาแฟนะคะ ร้านลุงนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะถือว่าเป็นข่าวดีนะทุกคน วันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ จ้าเลยนะคะวันนี้ <coughs> เราได้ยินเสียงเจ้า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 แล้วนะคะตอนนี้ เสียงเจ้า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 แล้ว แอดมินน้อยมาที่นี่แล้วเมื่อกี้เรียกที่นู่นไม่เจอนะคะคน มินน้อยมินน้อยมิน อุ้ย ช่วยแท้ ปาด โอ้ยจะไปโรงเรียนแล้วสวยจังเลย โอ้ยนักเรียน นักเรียนกินขนมไหม นักเรียนกินขนมไหมคะ เอ้ยเอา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  โอ้ย แต่งชุดสวยเชียว โอ้ยบุกร้านเลย โอ้ยบุกร้านแล้ว ไหนได้อะไรไปได้อะไรไปดูสิ
นี่
โอ้ <laughs> ใส่ไหนใส่ได้เปล่าอู้ใส่ได้แล้ว อ้าวแม่มาแล้วแม่มาแล้ว อืม แม่มาแล้วแม่มาแล้วไปไป ไปเร็ว แม่มาแล้วลูก โอ้โห <laughs> แต่งตัวก็น่ารักเลย โอ้โห
อะไรอะคะ แม่แอนแกะเลยค่ะ
<laughs>
แม่แอนแกะเลยค่ะ
<laughs>
นี่อะไรอ่ะ ที่หนีบหนีบ
ไปไป
การ์ด อุ้ย การ์ด
อืม
โอ้เป็นการ์ดเลย
<laughs>
กระเป๋ามีเปล่า
ให้ ให้เอาขนมก็ไม่เอา
กระเป๋ามีเปล่าคะ
เออให้เอาขนมก็ไม่เอา
ต้องมีกระเป๋าเล็กให้เขานะเนี่ยเดี๋ยวต้องทำกระเป๋าซื้อกระเป๋าเล็กๆให้แล้ว
อืม กระเป๋าน้อยๆสะพายอ่ะ
อืม
เออ
ไม่มีกระเป๋าค่ะ
ที่นอนนะคะนี่ค่ะโรงเรียน
ใส่กระเป๋านักเรียนไว้ลูก
มีชุดนักเรียนแล้วนะคะชุดประจำโรงเรียนแล้วเนี่ย โอ้ยสีนี้สวยเลยนะเนี่ย อืมตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเนี่ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นแทนจังเลยนี่
อ้าว จะกินไก่ซะแล้ว อ่า
<laughs>
เดี๋ยวป้าทำตาคลิปก่อน
<laughs> ไหนมีอะไรไหนของเล่นของเล่น <coughs> ไหนใครซื้อของเล่นให้ ใครซื้อของเล่นให้อะลูก <coughs> จึ๊บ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  ไปอะไร โอ้อันนี้มันขูดเลยนะเนี่ย อันนี้มันขูดเลยนะมันไม่ใช่ <laughs> อ่ะอ่ะยืนยืนยืนเดี๋ยวเปื้อนเสื้อผ้าโอ้โหขูดเลยนะเนี่ยขูด <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันขูดเลยลูกแล้วนี่เดี๋ยวขูดแล้วเนี่ยขูดแล้วเนี่ย ไหนดูสิดูสิโอ้โหดู อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรลูก อุ้ยกระต่ายอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่แก๊สเลยนะ
มันมัน
อุ้ยกลัว
มันมัน
กลัว
มันเป็นไก่
นั่นแหละกลัวไก่จิก
ไม่ใช่กลัวไก่หนู
กลัว กลัวไก่จิกไม่เอากลัวไก่กลัวไก่จิก ไปกินข้าวไปนักเรียนไปเร็ว ไปนักเรียนเร็วเร็ว เร็วไก่เอา เอาไปกินข้าวเร็วเร็วจะได้ไปโรงเรียน อืมไหนไก่จิกยังไง อ๋อ <laughs> ไก่จิก ไปเร็ว
อีกที
อ่ะจิกจิกอ่ะ จิกจิกจิก
ไม่ใช่จิกหัว
จิกหัว ไปจิกจิกอ่ะมา ไปไปกินข้าวเร็วอ่ะ
ดูนี่สิ
อืม ไปเร็ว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  <laughs> ไปเร็วลูกไปกินข้าวเร็วแม่ไปกินข้าวเร็วมีซอสด้วย มีไข่ต้มมั้ง
อ่ะ ฮู
ไปลูกไป
ฮู
<coughs> อืม <coughs> อืม
นี่ไงข้าวเหนียวนี่เอาป้อนนี่ ป้อนก่อนสักหน่อยนึง
อืม
นะ
อ่ะป้าแตนปอกให้หนูหน่อย
แม่มันจะติดเชื้อโรคมันหลายคนต้องเป่าคนเดียว
<coughs>
ต้องฆ่าเชื้อก่อนค่ะ
เป่า เป่า
ไม่ไปเปียเป่าเร็วไม่เปียเป่าเฮ้ย ไข่ไม่ได้กินเลยนี่ขอไข่แดงได้ไหมขอไข่แดงให้ป้าได้ไหมเนี่ย ไอ้ไข่แดงน่ากินจังเลย เออไม่ไม่ต้องทำ
<chuckles>
โอ้ ทำยังไงทำยังไงทำยังไงทำเองเลยทำไง อ๋อทำแบบนี้เหรอ แล้วก็กัดตุ้ยเลยเหรอ อร่อยไหมคะ โอ้โหสุดยอดอร่อยเลยค่ะโอ้ อร่อยมากเลยอ่ะ
เอาข้าวด้วยลูก
อืมเอาข้าวเหนียวจิ้มอย่างนี้ดีกว่าดิอ่ะ อ่ะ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 เอาเอาตกเลยเขาไป
เอา
เอาเอาไข่แดงออกเหรอ เอานี่ออก นี่ไงเอาออกให้แล้ว
อ๋อไข่แดงออกแล้วก็ไข่แดงออกอย่างนี้อ๋อกินไข่แดงคนเก่งต้องกินไข่แดงสุดยอด
ใจท้อง
อืม
เอาข้าวด้วยเร็ว
<chuckles>
โอ
โอ้้
นี่นะ
เก่งจังเลย
ใช่ขาวทุกคน
อุ้ยอย่า
เอ้
เปื้อนเอาผ้ามาผ้ามาเพชรผ้าชู่มา
ย <chuckles>
เดี๋ยวชุดสวยเปื้อนไม่ได้เลยชุดสวยต้องห้ามเปื้อน ทิชชู่ทิชชู่
มื้อเช้าของมินน้อยนะ ไปโรงเรียนแล้ว แต่งชุดสวยน่ารักเชียว
เออเออเช็ดชุดด้วยเช็ดชุดด้วย
อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรา
มีทิชชู่เช็ดมือจะได้ไม่เปื้อน
นะทำภารกิจของเราก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ